โลกแห่งพลัง ตอน skill level สอง
โอเคนักเรียนทุกคนสู้กันได้หนึ่งสองสาม
แรงโน้มถ่วงเป็นเสาเข้ามา
รู้สึกจะปิว
แรงโน้มถ่วงจนกลับหลังไป เย่ละ ไอ้ปอนแม่งปลิวไปซะละ เออจะแพ้
แม่งเอ้ยนี่กูต้องขา นี่กูต้องลำบากมาเลยนะเนี่ยเอ้ยเอาบาทาไปแดก
เอออ้าว ไอ้พะโลมเหลือมึงกับกูแล้วใช่เหลือมึงกับกูใครจะชนะ
ยังไงพวกกูก็ชนะ
แม่งมาตรงนี้ยังไงวะทำไมกูรู้สึกว่าตัวกูลอยวะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า โอเคเสร็จละเราชนะละ
อ่าหลังกู
แล้วยังไงต่อครับโอ้พวกผมชนะแล้วอะ
ก็เธอพวกเธอสองกลุ่มเอาเกียรติสีไปเลย
เย้ ราตรีสวัสดิ์ครับพ่อ ยังไม่ถึงตอนกลางคืนเลยนะ แต่ว่าพ่อมีข่าวดีมาเล่าให้ลูกฟังนะ อะไรเหรอครับพ่อ คือพ่อสามารถใช้ skill สองของตัวเองได้แล้วนะ ดูไว้นะลูก ครับพ่อ พ่อจะทำอะไรให้ผมดูเหรอ น่าจะเป็น skill เรื่องสองของพ่อใช่ไหม มีที่ไหนที่ลูกอยากไปหรือเปล่า ผมอยากไปร้านค้าครับ สมุดวิทยาศาสตร์ พ่อทำได้ยังไงน่ะ ปะไปกันลูก
เฮียพี่แฮกมึงเป็นอะไรไอ้น้ำหลังมึงหาไอ้พะโลมอะไรหลังกูจะมีอะไรเฮีย
ไปลูกเข้าร้านค้าเลยนะพ่อยืนรออยู่ตรงนี้แหละ ถ้าซื้อเสร็จก็เดินมาบอกพ่อนะ ครับ พ่อ
เออเออคุณคือพ่อของปอนใช่ไหมครับ
อ้าว พวกเธอเป็นเพื่อนของปอนกันเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยนั่นมันพ่อของไอ้ปอนนี่หวะ หืมอ้าว ก็นึกว่าใคร ใช่เองนี่หวะ ใช่นั่นพ่อกู กูชื่อไฟฉายไอ้ห่า อ้าวเหรอใช่ ใช่พ่อมึงอะแกไม่สมควรมีชีวิตอยู่อะไอ้ปัง แน่จริงก็ลองดู พลาสมาเลเซอร์
สมุด
หืมทำไมใช้ skill สมุดไม่ได้ โอ้โห ไอ้ปัง แกไม่รู้หรอกนะ ว่าแค่ว่าพลังของข้านะมีสอง skill skill แรกคือการยิงเลเซอร์ออกจากมือ skill สองก็คือการยับยั้งไม่ให้ศัตรูใช้ skill ยังไงล่ะ ไม่จริงนะ ถ้าอย่างนั้นก็สมุดปีศาจ เฮ้ย skill อะไรวะน่ะ สมุดปีศาจไม่เคยเห็นมาก่อน ว้าว้าเสือกัดกูเสือกัดกู
กูว่าเราไปกันเถอะไอ้น้ำ กูเห็นด้วยไอ้พลมกลับกัน
มาแล้วครับพ่อ ฮะ พ่อกูอยู่ไหนวะ อ้าว พ่อกูกลายเป็นเสือซะแล้วอ้าอ้าอ้าไอ้ปอนไอ้ปอนช่วยลูกด้วยเสือกัดกูเสือกัดกู